อยู่เพื่อตัวอยู่แค่สิ้นลมอยู่เพื่อสังคมอยู่คู่ฟ้าดินมหากรุงพูดถึง อี พี นี้ยี่สิบสี่แล้วนะครับ พูดถึงลักษณะของมหาบุรุษนะครับเขามีลักษณะ ถ้าดูตามหลักนรลักษณ์ คนดีเขาก็มีลักษณะเช่นมีความกตัญญูกตเวทีคนนั้นก็เป็นคนดี คือลักษณะทางพระพุทธศาสนานะครับลักษณะของคนดี ลักษณะคนไม่ดีเนี่ย เป็นลักษณะแบบไร อันนี้ก็ต้องมาพูดถึงลักษณะของมหาบุรุษ มีนะฮะมีหลักการดูนะครับ พระบาลีมีเลยว่า มหาปุริสภาวสะรักขนังกรุณาสหู ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าความทนไม่ได้เพราะกรุณาเป็นลักษณะของมหาบุรุษ ก็แสดงว่า ความอดทนไม่ได้เพราะกรุณากรุณาคือความสงสาร เห็นเขาทุกข์ทนไม่ได้ ต้องยื่นมือไปช่วยเนี่ยเป็นลักษณะของมหาบุรุษ แต่ก็มีลักษณะคน อย่างมหาพญามารก็มีนะฮะคือทนเห็นเขาทำความดีไม่ได้ เห็นเขาทำความดีทนไม่ได้นะไม่ใช่มหาบุรุษนะแต่เป็นพญามาร มหาบุรุษแต่มีลักษณะว่าเออเห็นเขาทุกข์ทนไม่ได้ต้องไปช่วยจงยื่นแต่พญามารเนี่ยเห็นเขาทำความดีไม่ได้ละ ต้องมาค้านมาติงเนี่ยหาเรื่องปั๊มผีลุกปลุกผีนั่งขุดคุยมา ทั้งทำไมมีอะไรเสียหายนะแต่ว่าต้องมาเป็นกระแสแล้วมาปั่นปั่นกันมั่งละมาหวนคนดังหวนคนดีมั่งละ อันนี้ก็ต้องบอกว่า อาจารย์ที่ในยุคปัจจุบันที่มีชื่อเสียงในการ ทำความดีเผยแผ่ธรรมะต้องยกให้คนตื่นตื่นธรรมฮะ ผมพูดนี่ไม่ใช่ตื่นข่าวนะฮะไม่ได้ถือบางคนตื่นข่าวแต่ผมโดยพิจารณาโดยเหตุโดยผลแล้วว่าคนไหนเป็นคนดีเราก็ยกย่อง คนไหนเขาไม่ดีเราไม่ต้องไปว่าเขาปล่อยเขาไปอย่ารักอย่าเคียดแค้นปวงชนทำถูกทำผิดยนเยี่ยงไว้เป็นคติแนะนำตนรู้สวัสดิ์ปวงแห่ทิ้งชั่วถือชอบใช้เยี่ยงนี้ดีเสมอใครดีก็อย่าไปรักไปคลั่งนะใครไม่ดีก็อย่าไปโกรธไปเกลียดก็วางใจให้เป็นเฉยอย่างบัณฑิตอย่างนักปราชญ์ อยู่ ขึ้นภูดู ชาวบ้าน เขาชกมวยกันอย่าไปข่มรวมชกกับเขาอยู่นอกเวที แต่เราเห็นใครเขาทำดีก็ ต้องชื่นชมที่ผมมาพูดเนี่ยมันจะหวนกระแสนะ ผมต้องการที่จะชื่นชม บำเพ็ญบุญในส่วนปัตตานุโมทนาไมบุญที่เกิดจากการอนุโมทนาส่วนบุญเนี่ยผมถึงอนุโมทนา ผมไม่ได้เจอตัวตนใครจริงๆนะอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมผมไม่เคยเจอตัวตนนะ แต่เห็นกิริยา นะฮะเรียกว่าชีวิตตบุติความเป็นไปแห่งชีวิตของเขาเนี่ยมองลักษณะคนนี้ตามนรัก ทางอัตโนมัตินะความเห็นส่วนตัวก็จริงนะแต่ผมก็คอยตามหลักคำสอนพุทธศาสนาคนนั้นที่สร้างประโยชน์อย่างนี้เนี่ย สร้างทานอย่างนี้ศีลนี่เนคขมะ ปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาอย่างนี้นี่แหละฮะ เข้าข่ายคนดีในความเห็นของผมสึกค่อยตามพระพุทธศาสนา ก็ยังมีคนมาโจมตีอีกอ่ะเห็นเขาทำความดีนะ อ่าขุดคุยมาสำนักข่าวไหนก็ไม่รู้แหละ ไปหาว่าเออเปิดบัญชีชื่อตัวเองทำไมต้องชื่อตัวเองก็เขาเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตเขาชื่อตัวเองแล้วเขาก็เขาอาจจะไม่ไว้ใจใครก็ได้ เขามั่นใจในตัวเองอันนี้ผมก็จะรับมี statement รับ statement รับรองได้ อันนี้แหละครับที่ผมต้องพูดว่า เออ คนเขาทำความดีนี่ก็ยังมีคนมารนะมารนี่มีลักษณะหลายอย่างนะ ขันธมารมารคือเบญจขันธ์ร่างกายก็บางคนก็บอกเป็นมารอย่างหนึ่งเหมือนกันเวลาเราจะทำดีมันป่วยสอดๆแสะๆมั้ง นะกิเลสมารมันคือกิเลสอ่ะ เอาอย่างหลักๆคือโลภโกรธหลงเนี่ยฮะ ก็ขวางความดีที่สำคัญมัจจุมารมารคือมรณะอันนี้อันนี้ก็ขวางความดีคนจะทำความดีเกิดมรณะถึงมรณะซะก่อนทำกาละซะก่อน สิ้นชีพซะก่อน เนี่ยมันก็ขวางความดีแต่ว่า เทวบุตรมารมารเทวบุตรก็มีแต่ผมพูดอย่างนี้นะต้องพูดให้ขึงขังไปก่อนนะแต่ท่านนะมีคุณหลักตัวเอง แล้วท่านค้านด้วย ความสะอาดสว่างสงบ ก็ต้องอนุโมทนาท่านนะฮะความเห็นอาจจะมองคนละมุม แต่อย่างอาจารย์เบียร์นี่เนี่ยผมบอกว่า ความดีของแก แกอยู่เพื่อสังคมแล้วทุกวันนี้ อยู่เพื่อตัวอยู่แค่สิ้นลมอยู่เพื่อสังคมอยู่คู่ฟ้าดินนี่เจ้าคุณเก็บเนี่ย ท่านกล่าวไว้นี่ตรงเลยนะฮะ เพราะอะไรครับ ลำพังเขาจะอยู่ตัวเขาเขาก็ไม่ต้องอะไรมากแต่คือนี่เขาใช้ความมีชื่อเสียงของเขานี่แหละอันนี้สิริโภคานามาสโย สิริคือมิ่งขวัญสิรินี่ไม่ใช่แอปในมือถือนะเป็นสิริคือมิ่งขวัญ คือคุณความดีเป็นที่มานอนที่โภคทรัพย์นั่นคือคนมีความดีมีมิ่งขวัญมีสิริมงคลแล้วเนี่ย เงินทองก็หลั่งไหลมาหาแต่เขาอะไรไม่ใช้เงินในทางเสียหายก็เอาไปเงินไปทำบุญต่อเนี่ย นี่เป็นสะพานบุญนะสายทานบุญนะ ที่เขาพูดโพสเลยเนี่ยไม่รู้ประชดพวก พญามารที่ค้านเขาทั้งหลายเนี่ยว่านักบุญทุนทวารก็จริงฮะ เขาทำบุญของเขาด้วยเขาเขาเป็นสะพานบุญน่ะ เขาบอกบุญน่ะ ไวยาวัจจะไมบุญที่เกิดจากการขวนขวายในกิจที่ชอบในบุญกุศลเขาก็บอกบุญนะเป็นสะพานบุญคนทำบุญเขาก็เชื่อไอ้คนที่ค้านเนี่ยผมเชื่อว่าไม่รู้ว่า พวกไหนนะ บางคนก็บอกเลยคอมเมนต์พระคนบอกบุญเขาว่าไปขอทาน ลามมาถึงพระสงฆ์องค์เจ้าเขาว่าพระเนี่ยไปขอทานขอทานก็คนมองอย่างนั้นคนศาสนาอื่นศาสนาอื่นหรือเปล่ามีเหตุมีผลหรือเปล่ามองอย่างเงี้ย เขาเป็นเนื้อพระท่านมีศีลเป็นเนื้อนาบุญเหมือนเราจะเลือกที่ปลูกข้าวปลูกผักอ่ะ เป็นดินที่ไม่ดีอ่ะ กับดินดีอ่ะก็ต้องเลือกดินดีดินที่มีปุ๋ยเหมือนกันครับจะทำบุญต้องเออพระที่มีศีลทำบุญสนับสนุนท่าน เพราะเรามีศีลห้าบางเผลอมันยังไม่ถึงไม่ถึงห้าดอกไม่กี่ข้อดอกพระท่านสำรวมอย่างน้อยท่านก็มีความสำรวมระวัง สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อท่านจะมีครบไม่ครบแต่ว่าท่านก็ระวังกันทำบุญในนาที่ดีก็ได้บุญดี มีมหาพลังมีผลมาก วิจยทนังทาตปังสุขตปัสถังการเลือกให้พระพระสุคตเจ้าก็สรรเสริญ นี่เขาต้องเลือกทำบุญฮะบางคนบอกว่าทำบุญกับพระทำไมไม่ไปสร้างประโยชน์สร้างโรงพยาบาลเลยมันก็ต่างกันสร้างประโยชน์ก็เป็นบุญเป็นเป็นการบริจาคเป็นบารมีแต่บุญกับพระเป็นเนื้อนาบุญเนี่ยได้บุญ นี่คนที่ค้านเนี่ยทำไหมเนี่ย หรือไม่มีพายเอาเท้าลาน้ำพูดแค่เท้านะไม่ใช่พูดคำหยาบนะ อันนี้ต้องพูดกันขึงขัง นี่เพราะฉะนั้นคนค้านก็ค้านแต่พืชเลยเนี่ยฮะแต่พืชเลยเพราะว่าอะไรฮะ คือหาเรื่องหาเรศ นะหากล อุบายอะไรต่างๆ ที่ว่าจะเห็นเขาทำดีทนไม่ได้นะ เขาดีอยู่แล้วทนไม่ได้หรอกไม่รู้อิจฉาหรือสยาเขาหรือเปล่า เนี่ย อรติโรกนาสิกาความอิจฉาหรือริษยาทำโลกให้พินาศนี่เพราะฉะนั้นผมต้องบอกเลยว่าสิ่งสุดสามารถใช้ยานตรอง อย่าด่วนว่าร่วนผองผิดแร่บางอย่างชวิสัยของเรายังถึงนาอย่าทึกว่าเท็จแท้ทุกข้อที่ฉงน สวัสดีครับ